เคยไหมทำบ้านมาพื้นสวยมาก แต่โต๊ะอาหารเป็นเก้าอี้ลากออก พื้นเป็นรอยจ้า ที่บ้านมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่จะให้มายกเก้าอี้โต๊ะอาหารเข้าๆออกๆให้นั่งใช้ ก็ยกไม่ไหว วันนี้บอกเลยว่าโต๊ะอาหารเซตนี้ช่วยคุณได้ แต่ก่อนจะเข้าไปดูสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง 1 นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน 1 นาทีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโต๊ะอาหารอะไรที่มะนาวจะพาไปดู แล้วมีกี่เซตมีกี่สีตามมาเลยจ้า เซตแรกค่ะ อันนี้ชื่อว่าน้องวิกเตอร์ เอาดูหน้าตากันก่อน สีแบบ feel น้ำตาลน้ำตาล nature สีแบบลุกคุณลุกใจ ไม่ใช่น้ำตาลโอ๊กไม่ใช่แบบน้ำตาลอ่อนลายไม้เก้าอี้ เขาเป็นการใช้สีครีมแบบโทนเข้มเพื่อให้มัน match กับโต๊ะน้องวิกเตอร์เนี่ยเป็นโต๊ะอาหารเก้าอี้หมุนนะคะทุกคน เก้าอี้หมุนคือแบบไหน คือเก้าอี้ที่สามารถหมุนได้รอบทิศทาง 360 องศาตรงนี้คือนั่งได้เลยหมุนได้เลยเต็มที่ เหมาะกับบ้านที่ถ้ามีเด็กหน่อย มีผู้ใหญ่หน่อย เวลานั่งทีจะต้องแบบว่ายกเก้าอี้เลื่อนออกมา อันนี้ไม่ต้อง เพียงแค่หมุนเก้าอี้ปุ๊บ นั่ง เราเข้าโต๊ะได้เลย แล้วก็หน้าโต๊ะของน้องเขาเนี่ยวิกเตอร์ยาว1เมตร30ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะตัวนี้จาก 15,900 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 10,900 เท่านั้น เซตที่ 2 อันนี้บอกเลยว่ามีให้เลือก 2 สี 2 ไซส์เลย เอาอย่างแรกกันก่อนหน้าตา รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นงานแบบว่าทรงมูจิมูใจ ทรงญี่ปุ่น หลังเตี้ยๆไม่กินพื้นที่ ไม่มีอะไรตั้งขึ้นมาให้บังสายตา ต่างจากวิกเตอร์ไหมเอาจริงๆต่างอยู่นะ ตัวนี้จะมีความหน้ามนมากขึ้น ใครที่ไม่อยากให้แบบเฮ้ยโต๊ะอาหารเหลี่ยมๆห้ามเข้าบ้าน รุ่นนี้คือตัดมาให้เรียบร้อย ส่วนตัวเก้าอี้ นอกจากการเป็นเก้าอี้หมุนแล้วเนี่ย เขายังมีที่วางแขนเพิ่มเติมให้ตรงนี้ทำให้เวลาเรานั่งไปแล้วเรายังแบบเท้าแขนนั่งเล่นโทรศัพท์แบบนี้เลย ไซส์4ที่นั่งเนี่ย 10,900 บาท ได้หน้าโต๊ะยาวเมตร30 ส่วนงานไซส์6ที่นั่ง หน้าโต๊ะจะยาวเมตร50ค่ะทุกคน 19,900 ลดเหลืออยู่ที่ 14,900 นะคะ อยากได้สีอ่อน อยากได้สีเข้ม แคปหน้าจอสอบถามได้หรือขอดูรีวิวการแต่งบ้านเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเราไปดูเซตถัดมากันละกันสำหรับของใหม่ เป็นไงตัวนี้เอาชื่อเสียงเรียงนามก่อนละกันน้องเขาชื่อน้องเวลล่าค่ะเวลล่าเนี่ยเป็นโต๊ะอาหารรุ่นใหม่ของเรามีให้เลือก2สีสีน้ำตาลอ่อนกับสีไม้โอ๊กเก้าอี้รุ่นนี้เอาให้ดูด้านข้างกันก่อนพี่แมนดูนี่ เบาะนุ่มไม่นุ่ม หนานูนจนถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มตรงนี้เนี่ยไม่เป็นสองรองใครรับหลังรับเอวพอดีแล้วก็นั่งสบายด้วยรุ่นนี้เราจัดให้แล้วนะคะ ไซส์ 4 ที่นั่งได้หน้าโต๊ะใหญ่ๆไปเลย1เมตร50ค่ะทุกคนสำหรับใครที่แบบต้องการวางของกินแบบจัดหนักจัดเต็มมะนาวแนะนำรุ่นนี้ ราคาจะอยู่ที่ 11,900 ค่ะ ส่วนไซส์ 6 เป็นยังไง คือไซส์ 6 เนี่ยเราจะเป็น option เสริมให้ 15,900 เท่านั้นมากันที่น้องเจนนิเฟอร์ค่ะเซตนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเซตที่ พี่ๆลูกค้าป้าๆอาๆหลายๆท่านบอกว่า ซื้อไปแล้วเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยนั่งสบายสุดๆคือเก้าอี้รุ่นนี้เนี่ยคือหลังค่อนข้างไปทางสูงเลยเวลานั่งแล้วเนี่ยมันเหมือนพิงได้เต็มหลังซึ่งน้องเจนนิเฟอร์อันนี้นะคะอยากให้ดูตรงขาของหน้าโต๊ะรุ่นนี้นิดนึงว่าขาใหญ่มากขาเขาทั้งใหญ่ทั้งหนาเรียกได้ว่าแข็งแรงสุดๆใครที่อยากได้งานโต๊ะเนื้อไม้เยอะๆตอบโจทย์แน่นอนแล้วงานรุ่นนี้เป็นหน้าทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าด้านข้างจะเป็นงานทรง slope ลงไปพอเล่น gimmick detail ให้มีลวดลายน้องเจนนิเฟอร์ตัวนี้นะคะมะนาวจะมีให้เลือกทั้งหมด2ไซส์2สีนะคะไซส์แรกเลยสีแรกเลยคือสีโอ๊กแบบนี้ใครชอบสีโอ๊กเนี่ยหน้าโต๊ะจะไซส์อยู่ที่1.50 เมตรค่ะราคาเซตนี้จาก 25,900 ลดเหลือ 19,900 สำหรับสีโอ๊กแต่ถ้าใครเป็นสายมูจิมูใจสีไม้อ่อนแบบนี้นะคะน้องเนี่ยจะเป็นไซส์อยู่ที่หน้าโต๊ะ1.65 เมตรค่ะราคา 21,900 ค่ะเดี๋ยวไปดูเซตสุดท้ายขายดีตลอดกาลอันนี้คือน้องมิวนิกค่ะถามว่าทำไมขายดีตลอดกาลเอาดูหน้าตากันก่อน เรียบหรูดูแพงน้อยแต่มากเรียบแต่โก้อันนี้นิยามรุ่นนี้ได้เลยนะคะอย่างที่2คือเขาเป็นรุ่นหน้าโต๊ะไซส์พิเศษปกติแล้วเนี่ย6ที่นั่งหน้าโต๊ะจะยาวไม่เกิน1.50 เมตรแต่รุ่นนี้จัดไปเลยค่ะ1.80 เมตรเรียกได้ว่าไซส์8ที่นั่งต้องสะเทือนตัวเก้าอี้ค่ะตัวนี้ถือว่าหลังสูงที่สุดในบรรดาทุกรุ่นวันนี้ที่มะนาวรีวิวมาให้ดูเดี๋ยวลองนั่งให้ดูกันสักนิดนึงว่าสูงขนาดไหน สูงมาก สูงแบบเลยไหลขึ้นไปอีกอะซึ่งอันเนี้ยใครตัวสูงเอาไว้นั่งทำงานกลางวัน work from home อย่างเงี้ยอันนี้คือใช้ได้น้องมิวนิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 24,900 บาทโต๊ะอาหารเก้าอี้หมุนก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากยกเก้าอี้เวลาต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกต้องนั่งหรืออยากถนอมพื้นบ้านเราให้สวยๆอยากมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกหลากหลายสีให้เลือกก็หวังว่าจะตอบโจทย์ตรงใจกันทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ1นาทีรีวิวเฟอร์โต๊ะอาหารเก้าอี้หมุนนะอยากให้มะนาวรีวิวอะไรจะเป็นชิ้นเดี่ยวจะมาเป็นกลุ่มจะมาเป็นแก๊งคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่กับ1นาทีรีวิวเฟอร์ครั้งหน้าวันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ